สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับกอบและช่อง DaraYan Channel กันอีกครั้งนะคะ และสำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปดูดวงรายเดือนประจำเดือนตุลาคมของเพื่อนๆที่เกิดวันพฤหัสบดีนั่นเองค่ะ ก็ในส่วนของการแบ่งช่องขออภัย <laughs> ในส่วนของการแบ่งวันเกิดของช่องเรา ก็แบ่งตามแบบไทยนะคะ เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์มาสอบถามได้นะคะ ถ้าสงสัยเนาะว่าตัวเองเกิดวันไหนยังไงนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปตอบให้นั่นเองนะคะ โอเค ก็ในส่วนของ หน้าไพ่เนาะพื้นชะตาโดยรวมภาพรวมนะคะ ในเดือนตุลาคมนี้ของเพื่อนที่เกิดวันพฤหัสเราได้เปิดไว้ให้เรียบร้อยแล้วตามหน้าไพ่ที่เพื่อนๆได้เห็นกันอยู่ในตอนนี้นั่นเองนะคะ ไพ่ที่เพื่อนๆได้นะคะ จะมีเป็น5เหรียญนะคะ ราชินีไม้2ดาบ อัศวินเหรียญนะคะ6ไม้ The Moon Emperor นะคะ3ถ้วยแล้วก็4เหรียญนั่นเองค่ะ เรื่องเงินนี่เด่นเหมือนกันนะ ดูแบบรอบตัวเลยน่าจะเป็นสิ่งที่เราแบบกำลังคิดกำลังกังวล หรือกำลังแบบรู้สึกว่าอยากจะมีโอกาสทางด้านการเงินเข้ามามากขึ้น เพราะว่าด้วยความที่ตัว ไพ่ที่เป็นตัวเจ้าชะตาของเพื่อนเองอะมันเป็น5เหรียญเนาะมันหมายถึงการที่แบบขาดแคลนหรือเปล่าช่วงเดือนนี้อาจจะรู้สึกว่าเอ้ยทำไมมันช็อตจังทำไมมันรู้สึกแบบ ไม่พอใช้ไม่พอกินไม่พอจ่ายอะไรอย่างเงี้ยหรืออาจจะหมายถึงเป็นความกังวลใจของเพื่อนเองก็ได้ว่ากลัวว่ามันจะไม่เพียงพอกับค่าใช้จ่ายที่มีอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ บางคนอาจจะมีความรู้สึกว่าอยากจะเปลี่ยนเครื่องมือสื่อสารใหม่หรือเปล่ามันมี2ดาบกระมวลเกิดขึ้นเครื่องมือสื่อสารที่มีอยู่มันอาจจะใช้ได้ไม่ดีอย่างที่มันเคยเป็นหรืออาจจะแบบมีปัญหาอะไรบางอย่างที่เราเริ่มรู้สึกกังวลว่าเอ้ยถ้าเกิดว่าเครื่องมือสื่อสารอันนี้หรือมือถืออันนี้เนี่ยมันพังหรือมันเสียขึ้นมาในช่วงนี้จะทำยังไงแบบเหมือนอารมณ์เหมือนว่า มันยังไม่พร้อมที่จะเปลี่ยนอ่ะนะมันยังไม่มีปัจจัยเพียงพอที่จะเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เรามองว่าถ้าคนที่จะช่วยเหลือเพื่อนๆได้น่าจะเป็นแบบ ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะอาจจะเป็น ผู้ชายที่ มีอายุมากกว่าเพื่อนๆก็ได้อาจจะเป็นคุณพ่อเป็นพี่ชายเป็น คุณลุงมีอะไรอีกคุณอาคุณน้าอะไรอย่างเงี้ยคุณตาคุณปู่อ่ะได้หมดที่เป็นผู้ชายอ่ะที่เขาน่าจะให้ความช่วยเหลือ ให้กับเพื่อนๆได้โดยเฉพาะในเรื่องของงานนะถ้าเรามีความคาดหวังว่าอยากจะประสบความสำเร็จในเรื่องงาน ใดๆก็ตาม มีความรู้สึกว่าถ้าเป็นหัวหน้างานผู้ชายเขาน่าจะให้ความช่วยเหลือในเรื่องของงานกับเราได้เป็นอย่างดีนะ สิ่งที่เห็นมากกว่านี้ช่วงเดือนนี้อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการสื่อสารไว้ด้วยนะคะ มันอาจจะมีการสื่อสารที่ไม่ค่อยเคลียร์ไม่ค่อยชัดหรือเปล่าบางทีอาจจะเป็นตัวเราเองที่รับสารมาแล้ว เหมือนเราเข้าใจไปอีกแบบหนึ่งก็ได้หรือเวลาที่เราสื่อสารอะไรออกไปแล้วคนอื่นเข้าใจไปอีกแบบหนึ่งก็ได้มันอาจจะเป็นช่วงที่แบบเหมือนการสื่อสารของเราช่วงนี้มันบงๆหน่อยอะแบบ คนไม่ค่อยเข้าใจไม่ค่อยเคลียร์หรือเปล่าอะไรเงี้ยหรืออาจจะเป็นตัวเราเองอย่างที่บอกไปว่ามันมีความเครียดความกังวลอะไรในใจเนาะเวลาที่เราแบบฟังหรือเวลาที่รับสารอะไรจากใครมาการตีความการแปลความของเราในช่วงนี้มันอาจจะแบบผิดเพี้ยนไปอันนี้อาจจะต้องระมัดระวังเนาะ ในเดือนนี้ บางคนอาจจะหมายถึงในเรื่องของการแบบต้องเสียเงินในเรื่องของการซ่อมแซมบ้านก็ได้นะบางจุดบางส่วนมันมีความแบบ ต้องไปดูแลรักษาอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีความจำเป็นที่จะต้องแบบใช้เงินออกไปเพื่อไปดูแลรักษา ทนุบำรุงมันเนาะซึ่งส่วนนี้อาจจะเป็นส่วนสำคัญที่จำเป็นที่จะต้องดูแลมันจริงๆอาจจะเป็นแบบโครงสร้างของบ้านหรือบางส่วนที่เป็นแบบเป็นเสาเป็นคานเป็นส่วนที่ยื่นออกมาหรืออะไรเงี้ยมันมีความแบบผุพังลงไปทำให้เราต้องแบบมีความจำเป็นจริงๆที่จะต้องแบบดูแลมันรักษามันอะไรเงี้ยค่ะซ่อมแซมให้มันกลับมาใช้งานได้สมบูรณ์เนาะก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าเรามีความกังวลใจว่าเอ้ยเงินมันจะพอไหมเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็อย่างที่บอกไปว่ายังมีคนให้ความเมตตาเอ็นดูให้ความช่วยเหลือได้อยู่นะคะ ถ้าเป็นในเรื่องเงินนะถ้าเป็นแบบเงินก้อนเล็กก้อนน้อยหรือเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรเดียเป็นโชคลาภฟลุกๆแล้วกันเป็นแบบมีคนพาไปกินข้าวไปกินขนมหรือแบบ ช่วยเหลือเงินเล็กๆน้อยๆเนี่ยอาจจะเป็นผู้หญิงในชีวิตของเราได้นะคะอาจจะเป็น ญาติพี่น้องเรา คนที่อายุพอๆกับเราก็ได้หรืออาจจะเป็นคนที่อายุมากกว่าเราก็ได้นะคะที่เป็นผู้หญิงก็มีความแบบว่า ให้ความช่วยเหลือเมตตาเอ็นดูอยู่นะ อย่างอื่นเหรอ อย่างอื่น เรื่องงานนิดนึงละกัน ถ้าคาดหวังในเรื่องของความสำเร็จในเรื่องงานนะคะอาจจะต้องขอความช่วยเหลือจากผู้อื่นนะงานนี้โชว์เดี่ยวไม่ได้นะคะการโชว์เดี่ยวอาจจะไม่ส่งผลดีแล้วก็อาจจะไม่ได้ ทำให้เราแบบ ไปสู่ความสำเร็จได้อย่างที่เราคิดงานนี้อาจจะต้องพึ่งพาอาศัยผู้อื่นนะคะเราถึงจะสำเร็จได้ไพ่ขึ้นมาเนาะมี3ถ้วยเกิดขึ้นแล้วก็ไพ่ตัวเพื่อนๆเองเนี่ยมันเป็น5เหรียญนั่นแปลว่าตัวเราเองอาจจะมีศักยภาพหรือมีอะไรบางอย่างที่เป็นข้อจำกัดที่มันไม่สามารถนำพาให้งานของเพื่อนๆเนี่ย ไปสู่ความสำเร็จอย่างที่ตั้งเป้าหมายไว้ได้ดังนั้นต้องพยายามหา connection นะแล้วก็ขอความช่วยเหลือจากผู้อื่นเนาะในเดือนนี้นะคะประมาณนี้นะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันในส่วนของไพ่ที่จะมาบอกเพิ่มเติมกันนะคะในแต่ละเรื่องเนาะเริ่มจากในเรื่องของการงานกันก่อนนะคะการงานของเพื่อนที่เกิดวันพฤหัสบดีในเดือนนี้จะเป็นอย่างไรนะคะใบแรก เป็นอัศวินไม้ใบที่2เป็น Hermit นะคะใบที่3เป็นเด็กถือถ้วยและใบที่4เป็น6เหรียญเนี่ยมันต้องมีการขอความช่วยเหลือจากผู้อื่นจริงๆนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคำแนะนำค่ะคนที่ให้ความให้เขาเรียกนะให้ข้อ คำให้ความปรึกษา เขาเรียกคำปรึกษาเหรอนั่นแหละประมาณนี้ <laughs> ให้การปรึกษา ต้องหาที่ปรึกษาที่ดีประมาณนี้ หรืออาจจะเป็นหมายถึงในเรื่องของการแบบต้องขอความช่วยเหลือจากผู้อื่นนะคะในเรื่องงานไม่งั้นงานมันจะสำเร็จได้ยากนั่นเองนะ เดือนนี้ก็ ลดอีโก้ตัวเองลงนิดนึงแล้วกันอะไรที่ขอความช่วยเหลือผู้อื่นได้ค่ะหรือมันจำเป็นที่เราต้องขอความช่วยเหลือจริงๆอะไรอย่างเงี้ยก็ควรจะขอความช่วยเหลือนะไม่งั้นงานมันจะยากแล้วมันจะ ไม่ไปหน้ามาหลังอะการที่ให้คนอื่นมาช่วยมันจะดีกว่านะคะนะหรือถ้าใคร ในเดือนนี้ค่ะพบเจอกับปัญหาอุปสรรคอะไรอย่างเงี้ยเรามองว่าเพื่อนๆจะได้ที่ปรึกษาที่ดีนะ ลองไปขอคำแนะนำหรือว่าไป ขอความช่วยเหลือจากเพื่อนร่วมงานหรือหัวหน้างานอะไรอย่างเงี้ยเรามองว่าเขาจะให้ความช่วยเหลือเพื่อนๆได้เป็นอย่างดีนั่นเองค่ะ ไปดูกันต่อในส่วนของการเงินกันบ้างนะคะการเงินจะเป็นอย่างไรโอ้ใบแรก10ดาบ ใบที่2เป็น The Magician ใบที่3เป็น10เหรียญเฮ้ยใบที่4เป็น10ไม้10 10 10ว้าว โอ้โห ยังไงดี อย่างแรกเลยบางคนอาจจะหมายถึงในเรื่องของการแบบเสียเงินเสียทองไปกับการดูแลสุขภาพนะคะอาจจะเป็นคนในบ้านก็ได้หรืออาจจะเป็นตัวเพื่อนๆเองก็ได้ที่มีเกณฑ์ที่อาจจะต้องแบบเข้ารับการผ่าตัดหรือการแบบต้องแอดมิดในโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยก็ใช้เงินค่อนข้างเยอะพอสมควรเหมือนกันเนาะเพราะว่ามันเป็น10ไม้10เหรียญนะ หนักนิดนึงนะคะ ประมาณนี้ หรือบางคนอาจจะหมายถึงในเรื่องของการจบจากภาระหนี้สินบางอย่างก็ได้โดยที่แบบใช้เงินก้อนก้อนโตเลยอะโปะเข้าไปเหนื่อยหน่อยแต่โปะเข้าไปดีกว่าแบบปล่อยให้มันเรื้อรังอ่ะอันนี้ก็เป็นไปได้ หรืออาจจะหมายถึงในเรื่องของการที่แบบ มันอยู่ในจุดที่แย่แล้วอะ จุดที่ไม่ไหวแล้วไม่มีแล้วไม่พอแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วอยู่ดีๆก็มีคนให้ความช่วยเหลือเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็น The Magician และ10เหรียญเกิดขึ้นเนาะอย่างที่บอกไปว่าอาจจะอยู่ดีๆก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือเข้ามาหรือตัวเราเองลองไปขอความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่อะค่ะเรามองว่าตรงนี้เนี่ยเขาจะให้ความช่วยเหลือเพื่อนๆได้นะเพียงแต่ว่า10ไม้สำหรับบางคนอาจจะหมายถึงการแบบ สมมุติไปขอกู้ยืมหยิบยืมมาอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นภาระผูกพันตัวเราใช่ไหมก็อาจจะหนักนิดนึงแต่ว่าถ้ามันเป็นฉุกเฉินเร่งด่วนนะเนาะมันจำเป็นที่จะต้องใช้จริงๆอะไรเงี้ยมันก็ต้องยอมนั่นเองก็ลอง manage ในเรื่องของการเงินดีๆแล้วกันในเดือนนี้หนักหน่อยนะคะดูทรงแล้วอาจจะเจอวิกฤตอะไรบางอย่างที่ทำให้ต้องแบบจ่ายเงินก้อนออกไปอะไรอย่างเงี้ย นะ ไม่เป็นไรสู้ๆสู้ๆเชื่อว่าเพื่อนๆจะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะนะ นิดนึงแล้วกันถ้าใครที่มีความเชื่อเนาะลองไปขอพรในเรื่องของการเงินน่ะ อาจจะอันนี้ แล้วแต่ความเชื่อนะคะอันนี้คือสิ่งที่เราเห็นจากหน้าไพ่เนาะแล้วแต่ความเชื่อ ลองขอ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะในเรื่องของการเงินว่าให้ท่านช่วยเหลือเราในส่วนนี้โดยที่เราจะอาจจะงดเนื้อสัตว์ก็ได้เป็นเวลา1เดือนหรืออาจจะแบบ ในช่วงกินเจหรืออะไรก็ตามแต่เพราะว่าเดี๋ยวเดือนตุลาคมนี้มันออกพรรษาแล้วก็น่าจะกินเจแล้วใช่ไหม ก็ประมาณนี้อาจจะแบบในช่วงกินเจเนี้ยจะตั้งใจไม่ทานเนื้อสัตว์งดเนื้อสัตว์เลยเพื่อการนี้อะไรเงี้ยโดยที่ไม่ต้องมีเงื่อนไขว่าถ้าสำเร็จเราจะโน่นนี่นั่นไม่ต้องแบบนั้นค่ะก็คือทำถวายไปเลย ทำด้วยจิตแบบศรัทธาอยากบูชาท่านอยากจะขอให้ท่านช่วยจริงๆเราก็ทำถวายไปเลย ได้ก็ได้ได้ก็คือความเมตตาจากท่านไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าเราได้ทำบุญคิดแบบนี้ไว้นั่นเองนะ สู้ๆนะคะสู้ๆสู้ๆ มาในเรื่องของสุขภาพกันบ้างมาดูกันว่าสุขภาพเพื่อนๆที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะจะเป็นอย่างไรบ้าง สุขภาพ ใบแรกเป็นราชินีดาบใบที่2เป็น1ไม้ใบที่3เป็น6เหรียญและใบที่4เป็น The Moon มี The Moon เกิดขึ้น2ใบ ก็คือจากตรงนี้แล้วก็ในพื้นชะตาเนาะ ถ้ามีโอกาสก็อยากจะให้ลองไปตรวจเช็คร่างกายนะ แบบอาจจะเป็นการ check up ประจำปีก็ได้ตรวจสุขภาพประจำปีก็ได้นะคะนะถ้าอะไรที่มันเป็นแบบมีอาการแฝงๆอยู่อะไรเงี้ยในช่วงเดือนนี้อาจจะได้พบคำตอบก็ได้นะจะได้รักษาได้ทันท่วงทีนั่นเองนะคะ ถ้าเป็นในเรื่องสุขภาพหรอเราว่าช่วงที่ผ่านมาหรืออาจจะเป็นช่วงเดือนนี้ก็ได้เพื่อนๆมีความเครียดมีความกังวลค่อนข้างเยอะแล้วก็หลายๆอย่างมันมีผลกระทบกับจิตใจเราอะค่อนข้างเยอะเดือนนี้อาจจะเป็นเดือนที่เรารู้สึกน้อยง่าย เศร้าง่ายหรือบางคนอาจจะเป็นแบบคล้ายๆเป็นซึมเศร้าได้เหมือนกันนะเป็นเดโมนะคะอาจจะแบบมีความแบบ อึนๆเหนื่อยๆเศร้าๆอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกแบบ ทำไมปัญหามันเยอะจังหรือเราทำไมเราไม่มีความสามารถพอทำไมเราแบบแก้อันนี้ไม่ได้ทำอันนั้นไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย พยายามดูแลสุขภาพใจของตัวเราเองเอาไว้ด้วยนะคะนะ ทำจิตใจให้เบิกบานนะไม่ว่าปัญหาอะไรเข้ามาพยายามทำจิตใจของเราให้เข้มแข็งและเบิกบานเข้าไว้แล้วมันจะพบหนทางในการแก้ไขในทุกๆปัญหาเลยอันเนี้ยพูดจริงๆมันช่วยได้จริงๆเพราะว่าเราก็พยายามทำอยู่แล้วมันก็เห็นผลอยู่นะ เพราะฉะนั้น พยายามมีสตินะคะพยายามมีสติแล้วก็พยายามแบบ ทำจิตใจของเพื่อนเนี่ยให้มันเบิกบานให้มันเข้มแข็งเข้าไว้อย่าไปจมอยู่กับความทุกข์หรืออย่าเพิ่งไปคิดอะไรที่มันเกินกว่าเหตุหรือว่าอย่าไปจมอยู่กับมันถ้าเรายังหาหนทางการแก้ไขไม่เจออย่าเพิ่งไปโฟกัสที่มัน ไปโฟกัสเรื่องอื่นก่อนเนาะ นะแล้วมันจะช่วยทำให้แบบจิตใจเราอะค่ะไม่ดำดิ่งไปกับไอ้เรื่องที่มันแบบเศร้า หมองหรือว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นนั่นเอง เอาใจช่วยนะคะเอาใจช่วยทุกคนเลย นะลองดูลองเอาคำแนะนำที่เราให้ไปอ่ะลองไปทำดูถ้าเกิดรู้สึกว่าเมื่อไหร่ที่มันเริ่มรู้สึกฟุ้งซ่านรู้สึกไม่สบายใจรู้สึกแบบ ไม่มีสติไม่มีสมาธิอ่ะง่ายๆเลยท่องนะโม ท่องไปเรื่อยๆเลยนะโมตัสสะเนี่ยท่องไปเรื่อยๆเอาบทง่ายๆเลยหรือว่าถ้าใครที่แบบสวดมนต์อยู่แล้วอ่ะก็ยกบทสวดทุกบทอ่ะที่มีอยู่ในหัวเอามาสวดวนๆไป หรือ อันนี้ก็เป็นอีกคำแนะนำละกันแต่ว่าเราทำแล้วเราก็เห็นผล ว่ามันก็ช่วยทำให้วิกฤตทางการเงินหรือว่าทำให้เราแบบพบเจอกับ โชคฟลุก อาจจะแบบเป็นก้อนเล็กก้อนน้อยแต่มันก็ทำให้เรารู้สึกดีขึ้นนะนะก็ลองสวดคาถาเงินล้านนะคะ ลองดูแบบเป็นการภาวนาในใจอะไรอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆโดยที่ไม่ต้องไปคิดนะว่าแบบโอ้ยฉันต้องได้เงินล้านฉันต้องได้เงินล้านฉันต้องได้เงินล้านอะไรเงี้ย คืออยากให้สวดเพื่อให้จิตใจเรามันมีความสงบลง แล้วก็มีความเบิกบานขึ้นเชื่อไหมว่าเวลาที่จิตเรามันมีความสงบแล้วมีความเบิกบานมีความสดชื่นมีความสุขมีความแบบสบายใจอ่ะเดี๋ยวเงินทองโชคลาภสิ่งดีๆมันจะเข้ามาเอง มันเป็นแบบนั้นจริงๆเพราะว่าเหมือนกับพอจิตเรามันดีอ่ะมันก็จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาแต่พอเวลาที่เราแบบมีจิตที่มันเศร้าหมองรู้สึกแบบเครียดกังวลอะไรเงี้ยมันก็จะไปบล็อกในเรื่องดีๆอ่ะไม่ให้เข้ามาแล้วกลายเป็นดึงดูดสิ่งที่ไม่ดีอ่ะเข้ามาให้มากยิ่งขึ้นอันนี้ลองดูนะคะลองดูนะ ไปดูกันในเรื่องของ อะไรต่อล่ะ โชคลาภใช่ไหม <laughs> ตะกี้สุขภาพไปแล้วอะโชคลาภโชคลาภมาโชคลาภเพื่อนๆที่เกิดวันพฤหัสจะเป็นอย่างไรใบแรกเป็น2ดาบใบที่2เป็น The Chariot นะคะใบที่3เป็น Devil และใบที่4เป็น6เหรียญ เรามองว่าถ้าเป็นโชคจริงๆเดือนนี้น่าจะหมายถึงการที่แบบมีคนเข้ามาให้ความช่วยเหลือเวลาที่เพื่อนๆต้องพบเจอกับความยากลำบากในชีวิตมากกว่า แต่ถ้าเป็นในเรื่องของการเสี่ยงโชคอ่ะ ถามว่ามันจะพอมีไหมมันอาจจะมีได้ในช่วงเวลาที่เราแบบทำบุญทำทานหรือแบบไปช่วยเหลือผู้อื่นอะไรเงี้ยด้วยจิตอันบริสุทธิ์ด้วยนะจิตที่อยากจะช่วยเหลือเขาจริงๆอะไรเงี้ยแล้วมันจะทำให้แบบ มีโชคมีลาภเข้ามาเป็นฟลุกๆเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยได้นะคะลองดูนะแต่ก็ถ้าถามว่ามันเด่นไหมอ่ะมันก็ไม่ได้เด่นหรอก นะ โอเคไปดูกันในเรื่องของความรักกันบ้างนะคะความรักภาพรวมความรักของเพื่อนที่เกิดวันพฤหัสบดีในเดือนตุลาคมนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ใบแรกเป็น Temperance ใบที่2เป็น2ไม้ใบที่3เป็นเด็กถือไม้และใบที่4เป็น3ถ้วยโอเคนะภาพรวมความรักเดือนนี้ เรามองว่าถ้ามีปัญหาหรือมีความแบบขุ่นข้องหมองใจหรืออะไรกันอะไรเงี้ยค่ะมันจะมีโอกาสได้ปรับความเข้าใจพูดคุยกันให้มันแบบดีขึ้นสมานฉันท์ขึ้นได้เนอะในส่วนคนที่มีคนรักแล้วมีครอบครัวแล้วนะคะ ในส่วนของคนที่มีคนคุยสถานะไม่ชัดเจนเนี่ย มันมี3ถ้วยเกิดขึ้นแล้วเด็กถือไม้ อย่างนี้ระมัดระวังไว้นิดนึงแล้วกันว่าไม่ฝั่งเราก็ฝั่งเขาอาจจะมีฝั่งใดฝั่งหนึ่งที่มีบุคคลที่3ก้าวเข้ามาทำให้มีเอฟเฟกต์ในเรื่องของความสัมพันธ์ในเรื่องของการจะพัฒนาความสัมพันธ์เนี่ยต่อไปในอนาคตทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ได้หมายถึงเขาจะไปมีกิ๊กหรือเราจะไปมีกิ๊กนะ อาจจะหมายถึงเพื่อนครอบครัวหรือคนรอบข้างรอบตัวเรารอบตัวเขาก็ได้ที่เข้ามามีอิทธิพลนะคะเหมือนกับแบบเข้ามาพูดมาอะไรอย่างเงี้ยให้เรารู้สึกแบบว่า หวั่นไหวไขว้เขวอะไรเงี้ยได้นะคะเราไม่ได้มีฟีลลิ่งความรู้สึกของการที่แบบจะไปเป็นแบบ มีบุคคลที่3ที่ดูว่าเป็นในเชิงชู้สาวขนาดนั้นนะแต่น่าจะเป็นแบบบุคคลที่3ที่หมายถึงแบบเพื่อนคนรอบข้างพ่อแม่พี่น้องอะไรอย่างเงี้ยหรืออาจจะอยู่ดีๆไปเจอคลิปเจออะไรอย่างเงี้ยที่มันเป็นแบบ บทความหรือว่าคลิปที่มันพูดแล้วมันรู้สึกจึ๊กใจเราทำให้เรารู้สึกเอ้ยหรือมันเป็นแบบนั้นหรืออย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยเป็นไปได้นะคะเพราะว่าเดือนนี้จิตใจเรามันไม่ค่อยมั่นคงอยู่แล้วเนาะอันนี้อาจจะต้องระวังนะ ในส่วนของคนโสดสนิทนะคะเรามองว่ามันมีคนเข้ามาแต่ feeling น่าจะเป็นแบบคุยกันเป็นเพื่อนกันมากกว่ายังไม่ได้ขนาดว่าจะแบบได้ สานสัมพันธ์กันขนาดนั้นบางคนอาจจะหมายถึงได้พบเจอกันในเรื่องงานเรื่องเรียนก็ได้แล้วแบบอาจจะอยู่ไกลกันไม่ค่อยได้พบเจอกันอะไรเงี้ยค่ะการที่จะสานสัมพันธ์มันก็เลยเป็นไปได้ยากนั่นเองนะ ประมาณนี้โอเคอะไปดูกันในส่วนของคำแนะนำกันบ้างนะคะ คำแนะนำ ขอคำแนะนำให้เพื่อนๆที่เกิดวันพฤหัสบดีด้วยจ้าเฮ้ย <laughs> อ่ะได้ใบนี้มาดูกัน ใบที่เพื่อนๆได้ก็คือแต่งงานค่ะว้าว <laughs> อ่ะมาความรักนะคะคนโสดก็บอกว่าระวังคนมาขายฝันให้เคลิบเคลิ้มนะอันนี้อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงว่าคนที่เข้ามาอาจจะ ไม่ได้คุยกับเราคนเดียวก็ได้หรืออาจจะแบบสร้างภาพให้เขาให้ดูดีอะในสายตาเราแล้วตัวตนจริงๆเขาอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นอันนี้อาจจะต้องใช้เวลาในการแบบพูดคุยกันนิดหนึ่งเนาะในส่วนของคนมีคู่นะคะบอกว่าแต่งแน่นอนเร็วๆนี้แหละถ้าใครยังไม่ได้แต่งงานเนาะก็มีโอกาสที่จะได้จัดงานมงคลนะคะก็ขอแสดงความยินดีล่วงหน้าด้วยนะคะ งานนะคะเขาบอกว่าความหวานชื่นคืออะไรไม่รู้จักเพราะทุกวันนี้แทบจะแต่งกับงานอยู่แล้วไม่มีเวลาเลยเนี่ยบางคนอาจจะแบบงานยุ่งงานเยอะงานแยะอะไรเงี้ยเครียดกังวลไปหมดนะคะ เงินนะเขาบอกว่ายังพอมีรายรับให้กระชุ่มกระชวยอยู่บ้างแต่ใครวางแผนแต่งงานควร save หน่อยก็ดีสำหรับใครที่มีแผนว่าจะต้องจัดงานแต่งในช่วงตุลาคมพฤศจิกายนอะไรอย่างเงี้ยอาจจะต้องแบบ save เรื่องเงินนิดหนึ่งนะคะเรื่องเงินอาจจะเป็นเรื่องที่ เป็นความเครียดความกังวลของเพื่อนเนาะในช่วงเดือนนี้นะ สุขภาพนะคะบอกว่าก็ดีแหละไม่ต้องคิดมากนะคะก็ โดยรวมเนาะโดยรวมอาจจะ มีความ เขาเรียกอะไรนะน่าจะต้องไปกังวลในเรื่องของสุขภาพใจมากกว่าสุขภาพกายอาจจะไม่ได้มีปัญหาอะไรเท่าไหร่นะ เคล็ดลับนะคะเขาบอกว่าทำบุญของที่มีเป็นคู่จะส่งเสริมเรื่องความรักนะคะก็ถ้าใครอยากมีคู่เนาะก็ลองถวายของทำบุญ ด้วยของที่มันเป็นคู่อย่างแจกันคู่รองเท้าหรืออะไรที่มันต้องใช้เป็นคู่อ่ะลองดูนะคะก็อาจจะช่วยหนุนนำทำให้เพื่อนได้พบเจอกับคู่ที่ดีที่เหมาะสมนั่นเองนะคะ โอเคก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปดูดวงรายเดือนประจำเดือนตุลาคมของเพื่อนๆที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะถ้าเพื่อนๆชื่นชอบการอ่านไพ่ทำนายไพ่ของก๊อฟสามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันได้นะคะหรือถ้าเพื่อนๆท่านใดอยากจะช่วยสนับสนุนการทำช่องก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks นะคะหรือปุ่มขอบคุณหรือช่วยดูโฆษณาจนจบอันนี้ก็จะเป็นการช่วย support การทำช่องได้เป็นอย่างดีค่ะก็วันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากเลยนะคะที่เข้ามารับฟังรับชมคลิปคำทำนายจากช่อง DaraYan Channel กันไว้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ